สวยแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ IG ของผมครับ มัน refresh ไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวผมลองแถแบบ refresh นะ ไม่สามารถ refresh ขึ้นได้นะครับ เห็นไหมด้านล่างนะครับ แล้วผมไปดูวิธีมา มันมีหลายวิธีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาวิธีแรกนะครับ ที่ไปดูมาคือให้ตรวจสอบอินเทอร์เน็ตเนาะ เดี๋ยวผมลองปิดเครือข่ายไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครือข่ายใหม่ อันนี้ไม่มีเน็ตแล้วนะ เดี๋ยวลองเปิดใหม่ครับ ถ้าวิธีนี้ใช้ได้ก็จะง่ายมากเลยนะ แค่เปิดเน็ตปิดเน็ตได้ไหม วิธีนี้ไม่น่าได้นะครับ ไม่น่าได้นะครับ ยัง refresh ไม่ได้นะครับ มันมีวิธีต่อมาก็คือเหมือนแบบ restart อ่ะ ลอง restart ดู เดี๋ยวใช้คีย์ลัดของผมใช้ iPhone นะ เอ้ย ไม่ได้นี่ ถ้าผม restart เดี๋ยวมันดับไปนะครับ เอาเป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันอันนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ล็อกอินลงใหม่นะครับ ล็อกอินลงใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม เอาเป็นวิธีสุดท้ายแล้วกัน
I have rapped in a program I did, a Weird Weekends episode.
ผมจะเอาเป็นแบบ ไปที่ตั้งค่าดีกว่าครับ ตั้งค่า ไป iPhone นะ ตั้งค่าแล้วก็พื้นที่จัดเก็บครับ ไปเคลียร์ cache ดีกว่าครับ ไปเคลียร์ cache นะครับ เปิดหา IG ก่อน อ่ะ เจอแล้วครับ IG ทีนี้อาจจะต้องเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนนะครับ เขาบอกว่าอันบนเนี่ยก็คือจะคืนพื้นที่เก็บข้อมูลใช้แอปนะครับ แต่เอกสารและข้อมูลของแอปจะถูกเก็บไว้ การติดตั้งอีกครั้งจะดึงข้อมูลกลับมา โอเคครับ อันนี้มันจะดึงข้อมูลกลับมา ส่วนอันนี้ลบแล้วลบเลยนะครับ ลองอันนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ กดเข้าไป ทีนี้ลองติดตั้งแอปอีกครั้ง ดูซิว่าได้หรือเปล่า ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวลองไปเปิด สลับกลับไป B Market อ๋อ ก็ให้ตั้งค่าวันเกิดนะครับ เดี๋ยวลองตั้งนะครับ บันทึกวันเกิดครับ เรียบร้อยครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ได้แล้ว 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 ของผมได้แล้วครับ refresh ได้แล้ว โอเค สรุปให้อีกครั้งแบบสั้นๆนะครับ ก็คือให้เราไปลงแอปใหม่นะครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ มาเคลียร์ cache นะครับ เปิดมาจะเก็บข้อมูลของ iPhone นะครับ Android ก็คล้ายๆกันแหละครับ ก็วิธีเคลียร์ cache นั่นแหละครับ แต่ว่าของ iPhone เนี่ย มันสามารถที่จะลบแอปแล้วก็ลงใหม่ โดยที่เขาเก็บข้อมูลเดิมไว้นะครับ เราไม่ต้องล็อกอินใหม่ว่างั้นเถอะนะครับ นี่ครับ มาที่ IG เนาะ แล้วก็เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ มันก็จะถอนการติดตั้งแอป ทีนี้มันก็จะมีให้กดติดตั้งใหม่ ก็ติดตั้งใหม่ครับ แล้วก็ได้เลยนะครับ มันให้ผมลงชื่อ ลงวันเกิด ผมก็ลงวันเกิด แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ใครมีปัญหา คอมเมนต์ไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ มีกลุ่มให้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ